นี่คือ 3 ต้นไม้ที่ทำให้งูหวาดกลัวไม่กล้าเลื้อยเข้าบ้าน ได้แก่กระเทียมเถา ไม้ดอกสวยสีม่วงที่ใช้ในการขับไล่งู เนื่องจากมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวจากน้ำมันหอมระเหยในใบและลำต้น นอกจากมีความสามารถในการขับไล่งูแล้ว กลิ่นกระเทียมยังช่วยขับไล่แมลงอื่นๆ เช่นแมลงวันยุง แล้วก็มดได้อีกด้วยค่ะ ต่อมาคือดาวเรือง เป็นไม้ดอกที่เราคุ้นเคยกันดี ด้วยสีส้มและสีเหลืองที่สดใส มอบความรู้สึกอบอุ่นและมีชีวิตชีวาให้กับพื้นที่อยู่อาศัย นอกจากความสวยงามแล้ว ดอกดาวเรืองยังโดดเด่นในด้านการขับไล่งูและแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ ต่อมาคือฟ้าทะลายโจร มีกลิ่นและรสขมจัด เชื่อว่ากลิ่นฉุนทำให้งูไม่ชอบ และบางข้อมูลระบุว่าหากงูสัมผัสรากและใบจะทำให้ผิวหนังปวดบวม อย่างไรก็ตาม การดูแลรักษาความสะอาดรอบบ้านไม่ให้รก หรือมีแหล่งอาหารของงูเช่นหนูเป็นวิธีการป้องกันที่มีประสิทธิภาพที่สุด